สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่มานะครับ ก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับ ดาร์คลูลูเบลมาแล้วนะครับ ก็คือลูลูเบลอัปเกรดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่าว่าจะบวกเพิ่มขนาดไหนนะครับ แต่หน้าตานี่คือแบบเปลี่ยนไปเยอะนะ สีเปลี่ยนไปสีนี้ไม่ค่อยสวยเลยครับ บอกตามตรงนะครับ skill แรกเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์จะเป็น 80 นะครับ skill ที่ 2 จะเป็น 75 65 แล้วก็ 70 นะครับ ของเดิมมาเท่าไหร่อ่ะ ของเดิม skill แรก 65 นะครับ เพิ่มมา 15% skill ที่ 2 เนี่ยก็เพิ่มมา skill แรก 15%ครับ ชาร์จโล่ก็ 15%แต่ว่าควบคุมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย skill เชิดเนี่ยเพิ่มแค่ 10 นะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ดูดีขึ้นเยอะ แต่ถามว่าเก่งเท่าเซิร์ฟเกาหลีหรือยัง ยังนะครับ เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเราอีกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ skill ละ 10%นะครับ บวกจากนี้ไปอีก 10%อ่ะ คือโหดกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Battleground นะครับ เป็นโลโล่2เวอร์ชันเหรอ skill ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ตัวหนึ่งได้ buff ตัวหนึ่งไม่ได้ buff นะครับ เรามาดูนี่กันดีกว่าครับดาร์ลูลูเบลนะครับ เอาลูลูเบลเนี่ยมาแลกนะครับ หา S 2ใบเพิ่มนะครับ ใครไม่มีลูลูเบลเนี่ยก็สามารถหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับ จะแลกลูลูเบลต้องหา A บวกเนี่ยอย่างละ1ใบนะครับ แล้วก็ S 2ใบนะครับ การ์ด S เนี่ยใช้ A 1ถึง4นะครับ อย่างละ2ใบในการแลก A ที่หายากผมไม่รู้จริงๆครับว่า A ไหนนะครับ Battleground เขาค่าซัดชนะเหรอครับ ดีมากเลยนะครับ ได้200เพชรนะครับ แต่ว่าแต้มผมยังไม่พอ เหม็นเขียวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ผมมีเพชรอยู่ 39252 นะครับ ขอปิดสัก 3,000 ได้ไหมอ่ะ ขอแบบอวยๆได้ไหมครับ ไม่อยากเสียเพชรเยอะนะครับ ช่วงนี้ของดีๆมาติดๆกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่า A ไหนหายากนะ ผมว่าไม่1ก็4นะครับ ไป ลุยครับ น่าจะเป็น A1 A4 มา2ใบแบบนี้นะครับ ชัวร์เลยครับ A1 A1 จ๋าไปอยู่ไหน ผมไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย แพ็กการ์ดเสื้อของลูลูเบล A1 เหรอครับ โอ้โห แบบนี้ชัดเลย A1 หายากแน่นอนครับ เราหาแค่3ใบนะ อย่างน้อยเราเติมได้ครับ โอเคไหม เติมอีกแล้วคำนี้อีกแล้วครับ มาแล้ว A1 นะครับ เติมเลยดีกว่าเผื่อได้3ใบครับ ช่วงนี้ดวงดีอะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ A1 1-3 ใบนะครับ ผมขอมากกว่า1พอครับ ขอแค่นี้จริงๆ เติมทุกอีเวนต์นะครับ เกมช่วยอวยผมด้วยขอร้องครับ มากกว่า1มากกว่า1เป็นไงล่ะ ปวดหัวเลยครับ ของแถมครับขอ A1 ได้ไหม เราต้องการอีกแค่2ใบนะครับ A1 นะ ขอเถอะครับอวยๆผมเถอะ เติมแล้วนะ เพื่อ A1 ครับ มาทุกเลขยกเว้น1ขอ1หน่อยครับ มาแล้วขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ขอเช็คก่อน เพื่อความชัวร์ครับ ขาดอีกตัวหนึ่งครับ ผมว่าเปิดของฟรีก็น่าจะมาแล้วนะครับ ของฟรี A1 ครับ ขอร้องล่ะ ไม่ได้นะครับ A1 มา A บวก1ไม่ต้องมาแล้วครับ A บวกไม่อยากได้ครับ อยากได้แค่ A1 A1 ใบสุดท้าย ขอร้องละครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ เป็นอีเวนท์ที่ไม่ยากเลยครับ เรียบร้อยได้แล้ว เวอร์ชัน Dark นะครับ ก็ดูไม่ได้ยากนะอีเวนต์นี้นะครับ ถือว่าทำง่ายอยู่ครับ แต่ใครไม่มีลูลูเบลเนี่ย A บวก3ออกยากอยู่นะครับ แต่เราสามารถรวมได้นะครับ ส่วนใหญ่นะ A บวกถ้าหายากอ่ะ ให้รวมครับ เวลารวมมันจะได้นะครับ buff ของน้องลูลูเบลนะครับ skill นี้อีกแล้วนะ เมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอย ถ้าผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับ นี่มัน buff ของแม่มดนะครับ เป็นหมัดทอยหน้าหลังนะครับ คือ buff โคตรขี้โกงอ่ะดาร์ลูลูเบลนะครับ เป็นมะเร็งตัวใหม่นะครับ ในเกม 2 อาทิตย์นะครับ หลังจาก 2 อาทิตย์มันก็ยังเก่งอยู่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็สูงนะครับ เปิดของแถมเล่นครับ อีเวนต์เนี่ยผมบอกเลยนะ ถ้าใครมีลูลูเบลอยู่แล้วทำเถอะครับมันง่าย ไม่ยากหรอก แต่ว่า ถ้าใครไม่มีลูลูเบลเนี่ย มันต้องหา S เพิ่มอีก 2 ใบครับ มันจะค่อนข้างยากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมสามารถหา A บวก3ได้ ผมสามารถแลกลูลูเบลได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าลูลูเบลเวอร์ชัน Dark ของเราเนี่ยจะถูก nerf เหมือนเดิมนะครับ เปอร์เซ็นต์ยังไม่เท่าเกาหลี แต่ว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วครับ สูงขึ้นมา 10-15% เนี่ยดูดีแล้วนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ถ้าเป็นแบบของเกาหลีมันก็โหดไปนะ เปอร์เซ็นต์แบบ 80-90 นะครับ ไม่ไหวหรอก มันจะแบบไม่สมดุลเกินไปนะครับ ถ้าใครมีลูลูเบลอยู่แล้วแนะนำให้ทำ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็ลองคิดเอานะว่า เราจะลงทุนดีไหมนะครับ มันเก่งแหละ รอดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับ ก็เอาไว้รอดูรีวิวได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้ปุ่มแดงๆนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน